เชิญถาม เชิญ เปิดด้วย
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
เมื่อสักครู่ที่ท่านพระอาจารย์บอกว่าการเห็นปฏิจจสมุปบาทในการเกิดขึ้นของจิตดวงหนึ่งเนี่ย เพื่ออะไรแล้วก็ มีประโยชน์อย่างไรก็คือการทำลายคณะสัญญาค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ลักษณะที่ว่าคณะสัญญาเนี่ย โดยวิถีชีวิตเนี่ย มันมีการปรากฏลักษณะไหนคะที่ว่า คณะสัญญาค่ะ
เจริญพร
แล้วที่ ในปฏิสัมภิทาบอกว่าการเจริญวิวัฒนานุปัสสนา ทำให้ละคณะสัญญาด้วยตรงนี้ขอพระอาจารย์ช่วยขยายอีกนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะ
คืออย่างนี้ ก็คือว่าใน มหากุศลจิตก็ดีในอกุศลจิตก็ดีในวิบากจิตเป็นต้นก็ดี ในนั้นมันมีตัวเวทนาขันธ์อยู่ในนั้น สัญญาขันธ์อยู่ในนั้นสังขารขันธ์อยู่ในนั้นวิญญาณขันธ์อยู่ในนั้น แล้วมหากุศลจิตเกิดขึ้นแต่ละขณะก็อาศัยหัตถยวัตถุเป็นต้นเป็นใจอยู่ก็คือรูปขันธ์เป็นต้นด้วย ความเป็นกลุ่มก้อนของรูปธรรมที่เป็นมหาภูตรูปอุปาทายรูปที่มันไม่ได้ถูกปัญญาเข้าไปเจาะไปวิจัยให้กระจายกันมันเป็นก้อนอยู่นั่นคือก้อนของรูปธรรม นามธรรมทุกๆขณะเขาเรียกก้อนของนามมันไม่แตกมันไม่ถูกทำลายด้วยญาณปัญญา การเห็นด้วยความเป็นก้อนตัวนี้จากก้อนเล็กๆที่หมู่สัตว์เห็นก็ติดกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมา เราก็เลยเห็นเป็นมือเป็นเท้าเป็นแขนเป็นขานี่คือรูปธรรม แม้นามธรรมเราก็เห็นเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตน เป็นเราไปสวม เข้าเป็นรูปเป็นเราเป็นเวทนาความสึกสุขทุกข์เป็นเราทั้งหลายนั่นคือก้อนของนาม ก้อนของนามก้อนของรูปเนี่ยไม่แตกไม่ถูกทำลายเพราะไม่มีญาณปัญญาหรือไม่ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ใช้สติสัมปชัญญะใช้สติไปดึงมาปัญญาก็ไปวิจัยจนทำลาย ก้อนของรูปก้อนของนามให้แตก เมื่อก้อนของรูปก้อนของนามนี้แตกนั่นก็เรียกสมูหคณะเนี่ยมันถูกทำลาย เมื่อถูกทำลายแล้วก็เลยเห็นด้วยความเป็น เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ แล้วสามารถเจาะไปเห็นตัวผัสสะทำกิจอย่างไรด้วยเวทนาทำกิจอย่างไรด้วยสัญญาทำกิจอย่างไรด้วย แล้วก็สังขารวิญญาณทั้งหลายทำกิจอย่างไรบรรดาสภาวธรรมทั้งหลายนอกจากทำลายตัวสโมหะ กลุ่มก้อนตรงนี้แล้วก็ไปทำลายกิจจคณะด้วย ที่เราบอกเราเป็นผู้ทำกิจอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งหลายเอาเข้าจริงก็คือกลุ่มนามธรรมเหล่านี้เขาทำกิจของเขาเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เขาทำอย่างนั้น และบรรดานามธรรมเหล่านี้ทำกิจเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่าตนเองทำกิจอย่างไร การไปเห็นความจริงตรงนี้กิจจากคณะนี่ก็แตกคณะของความเป็นกิจก็ถูกทำลายไปด้วย และบรรดานามธรรมเหล่านี้มันเกิดดับสืบต่อกัน หมู่สัตว์ทั้งหลายก็เห็นเป็นแท่งทึบ เห็นเป็นแท่งทึบ เหมือนเราจุดไฟที่ธูปแล้วมาแกว่งอย่างเงี้ยมันเห็นเป็นเส้นเดียวกันตลอด หรือเราเห็นสายไฟไฟฟ้าเนี่ยเราก็เห็นว่ามันไม่ได้แตกดับหรอกมันเห็นเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้ตลอด เพราะเป็น ไอ้ตัวนี้สันตติคณะเนี่ยมันเป็นคณะเป็นก้อนเป็นคณะเป็นแถวเป็นแนว ฉะนั้นการที่ปัญญาเข้าไปทำลายเห็นสันตติคณะ แท้ที่จริงมันเป็นแต่ละขณะ เกิดดับเป็นแต่ละขณะไปเห็นความจริงตรงนี้ทำลายสันตติขาด แล้วทำลายสมูหะที่เป็นก้อนรูปก้อนนามแตก แล้วไปเห็นการทำกิจไอ้กิจจากคณะก็ถูกทำลายด้วย ความเป็นสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนมันถึงถูกทำลาย ถ้าญาณปัญญาเข้าไปเจาะทะลุทะลวงไม่ได้ ก็ยังเห็นด้วยความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นอัตตาตัวตนมันก็ละอัตตาไม่ได้ละความเป็นหญิงเป็นชายเป็นต้นไม่ได้ละความเป็นเราเป็นเขาเป็นต้นไม่ได้ นั่นคือภารกิจของพุทธบริษัทที่จะต้องทำปัญญาญาณเหล่านี้ตามพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเพื่อเข้าไปเห็นความจริงเพื่อจะได้ละความเป็น เห็นว่าเที่ยงวังเห็นว่าสุขเห็นว่าความเป็นอัตตาตัวตนให้ได้ นั้นถ้าไม่ทำลายสภาวะซึ่งมัน ละเอียดมากและมันลึกมากที่มันเกาะกลุ่มกันมาอย่างนี้ตลอดซึ่งหมู่สัตว์ทั้งหลายไม่เคยรู้ความจริงตรงนี้มาเลยในสังสารวัฏ ฉะนั้นการมาเห็นความจริงตรงนี้การมาเจาะว่าปฏิจจสมุปบาทในแต่ละขณะต้องมาเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนา ต่อมาพอมีกำลังของสติสมาธิที่ดีแล้วเนี่ยสามารถดึงเอาสภาวธรรมที่เราฟังเนี่ยเข้าไปวิจัยแล้วมันจะปรากฏชัดเลย แล้วมันปรากฏไม่ยากด้วย อันนี้ขนาดจำมันยังจำได้แล้วปรากฏนะมันง่ายแล้วเมื่อสมาธิได้สติได้กำลังของปัญญาได้ เพราะเราจำพระธรรมที่ถูกต้องจำสภาวธรรมที่มีอยู่จริง แล้วต่อไปพอมนสิการปุ๊บขึ้นเป็นชุด เห็นทุกขณะมนสิการอะไรสิ่งนั้นก็จะปรากฏทันทีมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะที่พูดทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ยากอะไรเลย ถามว่าคุณจำได้ไหม ถ้าจำได้ ไม่ยาก แล้วคุณเรียนรู้ได้ไหมเอาเรียนรู้ได้ไม่ได้ยากพระพุทธเจ้า บอกความจริงของกระแสชีวิตฉันคุณต้องไปรู้จักเขา ไม่ใช่ เอามาศึกษาหรือฟังกันเล่นๆหรือโก้หรู พระพุทธเจ้าจะไม่เสียเวลาในการพูดในสิ่งที่เอามาปฏิบัติไม่ได้ ทุกอย่างต้องเอามาปฏิบัติได้เห็นได้ทะลุทะลวงได้และจะเป็นปัจจัยต่อการเข้าไปกระจายรูปนามขันธ์ห้า หนักเข้าหนักเข้าคำว่าสุญญตาเนี่ย นะสุญญโตโลเกอเวคัสสุเป็นต้น มองเห็นโดยความเป็นของศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์เลขศูนย์นะสุญญะคือศูนย์จากความเป็นสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนก็จะปรากฏในญาณปัญญา ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยลึกซึ้งโดยปฏิเวทะโดยการแทงตลอดด้วยโดยเทศนาเป็นต้นด้วยลึกซึ้งโดยอัฏฐะด้วยโดยธรรมะด้วยลึกซึ้งโดยเทศนาด้วยลึกซึ้งโดยปฏิเวทะด้วยเดี๋ยวต่อไปจะไปขยาย ว่าเนี่ยแต่ลึกแต่ปัญญาสามารถเห็นได้จริง นะปรากฏได้จริงต่อญาณปัญญาของท่านทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น พอจะมองเห็นไหม